ฮะ
ไม่แรง
เอ๊ะไม่แรงเคยได้ขับคันนี้
โอ้
ขนาดไม่แรงยังชนกำแพงแตกเลยพี่เห็นไหม
ต้องแรง
ใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับ สวัสดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกน้ำซิ่งครับ ไป หลังจากมากินข้าวเที่ยงเสร็จครับผม หมอตาลน่าจะเอารถกระบะไปซ่อมครับ เจ๊ป๊อบขับเองเดี๋ยวพาไปดูขึ้นไปดูเจ๊ป๊อบขับหน่อยดิ เป็นผู้หญิงครับ
ไป
กำแพงไม่เอานะ
เออ เอากับทางนี่เลยไม่เอาหรอกกำแพง
ใช่ไหม เจ๊ป๊อบ ล่อกำแพงเขาไปแล้ว
โอ้ร้อน
เอา ขาถึงอยู่วะ โอ
ไม่ถึงต้องเอาเบาะลงให้สุดอ่ะ
้ ใช่ไหม พี่ตาลรถกระบะไปซ่อม
น่าจะใช่มั้ย
เป็นอะไรกัน
ไม่รู้เอาไปให้เขาดูเนาะ
นี่ ดีๆเด้อดีๆเด้อ แล้วผมหาที่จับไปก่อน
เอ๊ะ
ฮะ
เกินไปแล้ว
<laughs> หาที่จับเนาะ
เราลงเกียร์สองได้ไหมวะ
ได้
ลงเกียร์สองไปเลยเนาะไม่ต้องใส่เกียร์หนึ่ง
โอ้ทางมันแน่นดีเลยนี่
มันแน่นแต่ตรงนี้เนี่ย
ตรงนู้นมันหนืดเหรอ
แม่งไปถอยชนกำแพง
ฮะรู้สึกไงถอยชนกำแพง
ไม่รู้สึกเลยไม่รู้สึกว่าชนเลยจริงๆ
ใช่ไหมรถหนักเนาะ
ไม่รู้สึกจริงๆนะ
นี่แหละครับนักรบย่อมมีบาดแผล แล้วที่มันแคบด้วย
จนพี่เจถาม ใครขับวะ
<laughs> นี่แหละ
ได้ยินแต่พ่อพ่ออย่างเงี้ย
แล้วเบรกแล้วมันไหลมันตรงนั้นเป็นขี้โคลนไง
เอาตรงแบบ ไม่รู้เลยว่าชนมันไม่รู้สึกอ่ะ
ใช่ไหม
เสียเงินเอารถด้วย กำแพงหมู่บ้านหรือเปล่าหรือกำแพงเขา
ไม่รู้กำแพงหมู่บ้านมั้ง นี่แหละครับกว่าจะเป็นรถนักรบย่อมมีบาดแผลครับ แล้วก็เก่ง
ธรรมดาแหละกว่าจะเป็น
ใช่กว่าจะเป็นนี่ บอกเลยว่า
โอ้ขับได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วเนี่ย
ใช่
คิดว่าตัวเองเก่งอยู่นะพูดถึงอะ
โอ้ถ้าขับรถกระบะได้ก็โอเคแล้ว พี่ป๊อปอายุเท่าไหร่แล้ว27
28ครับ
28แล้วเอารู้
แก่แล้ว
เดี๋ยวให้พี่ตาล นอนอยู่บ้านเดี๋ยวพี่ป๊อปมาขับรถแทน
ใช่ไหมวะลองนี้ไหมวะ
เอาดีๆเด้ เบียดขวาอีก เบียดขวาอีกนั่นแหละแก้วตรงไป
<laughs>
นี่แหละตรงร่องแล้ว อ๋อ นี่ โอ้ยูทูบเบอร์ โพกหน้าโพกตาเลย
ผู้จัดการมิม
โอ้ ข้างบนก็มีครับนุ่น จานชาย วันนี้ก็ไปที่ สนามกีฬาครับหมู่บ้าน เนื่องจากว่าที่โรงเรียนนี่ค่อนข้างจะทรมานซะเหลือเกิน
สงสารรถเนาะพูดถึงอะ
โอ้ยพี่ รถไถไม่ได้พักเลยอ่ะ ดันรถในหิงเมื่อเช้า ปวดไหล่เลยมันดังก๊อกเลยอ่ะช่วงจังหวะมันลง มาแล้วมั้งนะ พี่ตาลนะ
ใช่ไหม
ใช่นะรถจอดตรงนั้นนะ
ไม่ต้องลงนะเดี๋ยวไปกับพี่
เดินมาแล้ว นี่ครับ ขาไม่ถึงครับต้องเอาอะไรหนุนหลัง
ไม่หนุนไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ ต้องหนุนไว้
ใช่ไหม เบาะมันต่ำป่ะ หรือว่าไง
ไอเนี่ย
อันนี้ มันเบนขึ้นมาสุดละ
สุดละ
กูเกียร์สองเลยป่ะ
เกียร์
เกียร์หนึ่งลงล่าง จะออกเกียร์สองซะแล้ว
ลืม
ถัง
รถน่ะพัง
ไม่พังหรอก
เราใส่เกียร์สองได้ไหม
เดี๋ยวให้มันพ้นนี่ถึงตรงนี้ค่อยใส่สอง
ใช่ไหมหรือเราจะไปเกียร์หนึ่ง
เนี่ยเจอที่แข็งๆนี้ค่อยใส่สองก็ได้
เราไปหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปใส่เกียร์สองตรงนู้น
เนี่ยถ้าขึ้นตรงเนี้ยใส่สองเลย ไปอีก
จะนับเนาะ
ไปสบายสบาย นี่เกียร์สอง
สับสองไปเลยนะครับ
ไปแล้ว พี่ตาลมาแล้ว สาม
เกียร์อะไรวะเนี่ย
สาม เอ๊ะยืนแล้ว เอ้าทำไมเมียไม่ทำ <laughs> บอกนะ เอ้าทำไมไม่จอดหมอตาลสงสัยจะงงเนาะเอ๊ะ งงหมอตาลงง
โอ้ยฝนจะมาอีกแล้วเนี่ย
นั่นแหละมืดมาอีกแล้วนู่น นู่น ถ้าฝนตกมานี่แบบเลยว่าโคตรลำบากอะ
stop ไปก่อน
ฮะ
stop ไปก่อน
ถึงแล้ว อย่าเอากำแพงเขานะ
ใช่ไหม อยู่กับพี่ก่อนนะ เราต้องตีโค้งไหมวะ
เออลงไปตีโค้งข้างล่างค่อยถอยไป
กลัวตรงนี้แหละ
ทำไม
มันไอ้นี่แรงอ่ะ
มันเป็นบักข้อยอด
มันเอียงแรงอ่ะเสีย เฮีย
หักซ้ายมาหมดแล้ว อันละเจ้า
ส้นหลักงัวซะเนาะ โอ้ย หนัก พี่เหลามายัง
ยัง
อ๋อเราเทเลยใช่ไหม
เทเลย
เอ็งบอกนะ โอ้โอ้โอ้กำแพงกำแพง
ไปตรงไป ซ้ายหน่อย
ใช่ไหม
เบี่ยงซ้ายหน่อย ซ้ายเลยซ้ายเลย เบี่ยงซ้ายหักซ้ายหมดเลย ว้าว
ไหนล่ะ
พี่ตาลสงสัยงงอะเมื่อกี้น่ะ
เออ
เฮ้ยที่ไม่เห็นจอดแล้วเว้ย ไป เก่งมากครับผู้หญิงตัวเล็ก ขับรถ6 ล้อครับผม เนื่องจากว่าพี่ตาลมาอยู่แกก็ สามารถขับแทนได้นะ เจ๊ป๊อปครับ นู่น <laughs> หล่อกำแพงครับแล้วอ่ะนักรบย่อมมีบาดแผลครับ กลัวจะเก่งรถนี่ก็ บอกเลยว่า ต้องมี ฝึกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็เก่ง โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ